อ๋ออยากได้ความมั่นใจในตัวเองเหรอ เออต้องมองถึงถึงสิ่งเรื่องดีๆในตัวเราก่อนนะว่าเออเราอะ มีอะไรดีบ้างมันต้องมีเนี่ยมันต้องมีแน่นอนเพราะว่าคนเรามันก็ต้องมีทั้งที่ดีและไม่ดีทั้งนั้นแต่บางที เราอยู่กับตัวเองมากเกินไปมันเลยทำให้เราอะไม่เห็นว่า เราอะเป็นยังไงบางทีเราอาจจะชินกับการที่เราอยู่กับตัวเองมากเกินไปไง เราก็เลยไม่รู้ว่าเออเป็นยังไงแต่บางทีคนรอบข้างเขาก็มองออกว่า นี่นะเป็นคนอย่างนี้แต่ก็ควรถามคนที่แบบเขาสนิทกับเราจริงๆที่เรารู้สึกว่าเราไว้ใจเขา เขาอาจจะบอกว่าเรา เป็นคนแบบนี้ก็คือเราก็จะมีข้อดีบางทีเราก็นึกข้อดีตัวเองไม่ออกก็ลองถามคน รอบข้างดูว่า แบบคนข้อดียังไงบ้างอะไรเงี้ยบางทีก็นึกไม่ออกก็ถามเพื่อน ถามเพื่อนถามพี่อะไรเงี้ยที่แบบ มีข้อดีอะไรบ้างในในตัวคือบางทีเราอยู่กับตัวเองมากเกินไปแล้วมันไม่รู้อะ แล้วบางทีที่มันอารมณ์ดิ่งมากๆอะ มันจะทำให้รู้สึกแบบเฟลรู้สึกแย่มันจะมองแบบ ทุกๆอย่างมันแย่ไปหมดเลย แล้วก็มันจะมองไม่ค่อยเห็นข้อดีตัวเองหรอกเวลารู้สึกไม่ดีอ่ะอืมจริงๆก็มีข้อดีในตัวเองนะทุกๆคนเลย เริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ได้แบบเริ่มจากการชมตัวเองในการที่ตื่นมาแล้วส่องกระจกแล้วก็บอกกับตัวเองว่า แล้วก็ยิ้มให้ตัวเองในกระจก <laughs> ซึ่งบางทีก็ทำมาทุกคน ไม่ได้บ้าแต่บางทีมันก็แบบ เอ๊ะ ยิ้มให้ตัวเองหน่อยก็ได้ในกระจกอะไรเงี้ย แล้วก็บอกแล้วก็บอกตัวเองว่าบางทีก็พูดกับตัวเองแบบ แล้วแต่เราพูดภาษาอะไรในวันนั้นบางทีอ่ะวันนี้ก็แบบ สู้ แบบ แบบ อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่มีคำพูดบางทีก็แบบ <laughs> เชสซอ แล้วแบบ fighting cheer up ตัวเองก่อนทุกคนก่อนที่จะให้คนอื่นมาเชียร์ตัวเองก็ต้อง cheer up ตัวเองก่อน